Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ morning routine กันนะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ smooto นะคะ Tomato นะคะ หรือว่ามะเขือเทศนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เราก็จะมาล้างหน้ากันก่อนนะคะ ด้วย smooto Tomato Collagen Whitening Serum Soap นะคะ สบู่มะเขือเทศที่จะช่วยให้ผิวของเรานั้นเนียนกระจ่างใสนะคะ ทำให้ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้นนะคะ แต่แถมตะข่ายตีฟองมาให้ในซองด้วยค่ะ ใช้ตะข่ายตีฟองร่วมกับสบู่นะคะ จะทำให้ได้เกิดเป็นฟองนุ่มๆนะคะ เวลาเอามาล้างหน้านะคะ ก็จะไม่ระคายเคืองกับผิวนะคะ ผิวหน้าก็จะได้ไม่เหี่ยวย่นนั่นเองค่ะ ข้อดีของเจ้า smooto Tomato Collagen Whitening Serum Soap ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีมะเขือเทศใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ แถมเวลาล้างหน้าแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะล้างนะคะ กระจัดความมันนะคะ ออกไปได้อย่างดีเลย ทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดเนียนใสนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นอีกด้วยค่ะ นอกจากจะใช้กับผิวหน้าแล้วยังใช้กับผิวตัวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วผิวหน้านุ่มเด้งนะคะ ไม่แห้งตึงอีกด้วยค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วมาบำรุงต่อด้วย smooto Tomato Yogurt Plus Whitening Soothing Gel กันค่ะ พูดเลยนะคะว่าตัวนี้ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ เพราะว่าเจลน้ำมะเขือเทศ smooto นะคะ เข้มข้นถึง 3 เท่าค่ะ ด้วย 7 คุณประโยชน์ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ได้ตั้งแต่บำรุงผิวหน้านะคะ หรือว่าจะใช้พอกหน้าก่อนนอน ลดรอยสิวจุดด่างดำนะคะ ทาบำรุงได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ จะใช้ทาข้อพับนะคะ หรือว่าจุดด่างดำต่างๆตามร่างกายก็ได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ในการบำรุงมือหรือว่าบำรุงเล็บเนี่ยก็ไม่ผิดเช่นกันค่ะ สุดท้ายก็ยังใช้ในการผสมกับสครับนะคะ แล้วก็ขัดผิวตามบริเวณที่ต้องการได้อีกด้วยค่ะ จะบอกว่าซองใหญ่ขนาดนี้นะคะ เขาเพิ่มปริมาณนะคะ แต่ว่าไม่เพิ่มราคานะ 49 บาทเหมือนเดิมค่ะ เนื้อเจลบางเบาและซึมง่ายมากๆนะคะ ไม่ทิ้งความมันและความเหนอะหนะไว้บนใบหน้าเลยค่ะ เห็นเนื้อบางเบาแบบนี้นะคะ จะบอกว่าคุณประโยชน์อัดแน่นสุดๆไปเลยค่ะ ในตัวนี้นะคะ มีน้ำมะเขือเทศนะคะ ผสมอยู่ถึง 92% นะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยละเอียดขึ้นนะคะ และดูสว่างกระจ่างใส มีสุขภาพที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโยเกิร์ตนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนละเอียดนะคะ บอกลาผิวมันรูขุมขนกว้างไปได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการความสดชื่นเพิ่มขึ้นนะคะ แนะนำให้นำไปแช่เย็นก่อนใช้ค่ะ เวลาทานะคะจะได้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังคงประสิทธิภาพของเจลไว้ด้วยค่ะ หลังจากบำรุงผิวแล้วเรามาอัพผิวกระจ่างใสขึ้น 2 ระดับด้วย smooto Tomato Collagen BB and CC Sunscreen Cream ตัวนี้กันค่ะ BBCC ครีมสูตรใหม่เนียนขึ้น 3 เท่า เนื้อครีมตัวนี้นะคะ พอเราลูบเนื้อครีมลงไปบนผิว เนื้อครีมจะแตกตัวกลายเป็นหยดน้ำ ทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ผิวเรานะคะก็จะดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศ กลูตาไทโอน คอลลาเจน อะบูติน ที่ช่วยให้ผิวของเรานะคะ แลดูกระจ่างใสขึ้น นุ่มชุ่มชื้น และรูขุมขนนะคะ ก็ดูตื้นขึ้นอีกด้วยค่ะ BBCC ครีมตัวนี้เหมาะกับสาวไทยมากๆค่ะ เพราะว่ามี SPF 50 PA 3 บวก กันน้ำ กันเหงื่อ แล้วก็คุมมันอีกด้วยค่ะ BBCC ครีมตัวนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกขณะที่ทานะคะ เหมือนทาสกินแคร์ที่มีสีเลยค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยนะคะ อัพความกระจ่างใสขึ้นถึง 2 ระดับนะคะ สำหรับใครที่กังวลนะคะ ว่าทาแล้วน่าจะลอยจะเทาหรือเปล่านะ ขอบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ไม่เป็นปัญหาค่ะ พอทาไปสักพักนะคะ เนื้อครีมจะค่อยๆปรับสีให้เข้ากับผิวของเรานะคะ ผิวก็จะสว่างกระจ่างใสไม่ลอยไม่เทาค่ะ มาเติมพลังงานยามเช้าให้สดใสด้วยสลัดมะเขือเทศกันค่ะ มะเขือเทศเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ กินมะเขือเทศเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเรานะคะ ชุ่มชื้นอิ่มน้ำ จุดด่างดำก็จะดูจางลง ผิวกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่กินอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะคะ เรามาบำรุงคู่ไปนะคะกับ smooto Tomato นะคะ กินด้วยทาด้วยนะคะ ผิวของเราก็จะสวยเด้งคูณ2ไปเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ YouTube Channel ของดีให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะได้รับการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย